ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้มันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้ สู้ที่นี่ สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู เปิ้นสร้างเฮามา อันระลึกถึงป้อถึงแม่ ฟังกำสั่งกำสอนเปิ้นพ่อง นึกถึงก้าข้าวม่ามน้ำนมพ่อง เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกได้ดื่มกินพ่อง บวชเรียนพากเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย เฮาฟังแล้วซึ้งก่อ บางคนละอ่อนเดียวไปฮู้หยัง เพลงค่าน้ำนมฮ้องบ่ได้ แม่นี้มีบุญฮ้องบ่ได้ ฮ้องเพลงผีบ้าปู้น โดดิดง บันดง บะดง ดง ดง เพลงหาแห่อย่างโดดิดง อย่างว่ามันเตียวบ่ตรง มันเป็นดงดงอีกอะ เต้นลูก เพลงป้อเพลงแม่ยังฟัง พี่น้องตังหลาย เนี่ย อันทิพวรรณ จันทร์สวยนะ เปิ้นซอหนองอาบจ๊างเนี่ย พระคุณแม่อะ ฟังเหรอ อี่แม่เขาเคยเนี่ย โอ้เจ้าลูกฮักเอ๋ย แม่จะไข่จ๋า แม่เลี้ยงลูกมาอาบน้ำป้อนข้าวเอี้ย บางพ่องใหญ่มาด่าป้อจะเฒ่า บ่ฮู้บุญคุณอ่อนน้อม ถามเตะถามตี๋ เป๋นไม้เป๋นค้อน พ่องยังถามเข่นฆ่าฟันแตง ยังบ่กึ๊ดเมื่ออี่ป้อกับอี่แม่ฮักละเหมือนแก้วเหมือนแสง มดง่ามมดแดงบ่ได้ใก้ ลูกเจ็ดแปดคนป้อแม่ทนเลี้ยงได้จ๋นเจริญวัยใหญ่แล้วส่งไปศึกษา บ่หื้อกัดกั๋นไปดื่มเหล้าเมาเบียร์ เฮียนมานักล้ำเอาไปขว้างในเหีย มีผัวมีเมียจั้งบ่ใค่มาใก้ เมื่อป้อแม่เจ็บเป๋นหนาวเย็นเมื่อยไข้ จึงบ่มาใจ๋แถมซ้ำสมบัติหลักฐาน ไฮ่นาป่าตางลูกยังหวังได้คนเดียวอะ น้ำต๋าป้อแม่ตกอกเปิ้นเป๋นเปลว บัดนี้อี่ป้อเขาว่าอี่แม่คนเดียวลูกยังเลี้ยงบ่ได้อ่ะ กึ๊ดไปกึ๊ดมาเป๋นดีใค่ไห้ มันเป๋นกรรมอันใดเจ้นล้ำ ตี้ลูกตกจ๋นป้อแม่ทนจ้วยก๊ำ เปิ้นมีแต่หื้ออภัย ความฮักอย่างนี้จะไปหาไหน สุดประเทศไทยหาไหนก็ตึงได้ อันคนฮักป้อฮักแม่ฮักต๋นเป๋นคนหื้อนักๆ จะหื้อเปิ้นกิ๋นหยังจะหื้อกิ๋น อันนี้มีเรื่องเล่าหื้อฟัง จะจบแล้วเน่อ อินดูสี่ต๋นน้ำใด ตุ๊ปี้ปลัด ผมว่าบ่สวดแล้วบ่ เอายอดท่านมาเปาะให้บ่ <laughs> โอ้โห หน้ากะว่าเล่นไหน <laughs> ตุ๊เจ้าเหมือนกั๋น อาชีพเดียวกั๋น หัวมดเหมือนกั๋นเนาะ อี่ป้ออี่แม่เขา อะหยังก็ มีอี่แม่คนนึ่งเปิ้นเป๋นคนตุ๊กข์ แล้วทีนี้เปิ้นใค่อยากเห็ดถอบ หน้าเห็ดถอบเนี่ย ลูกสาวจะไปกาด อี่แม่ก็ อี่น้อยมึงอย่าไปไหน
เจ้าจะไปกาด
เออ ไปกาดก็ดีอี่ ปาเห็ดถอบซื้อมาสักลิตรนะ
ธัมโม สังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ก็ยังยาวเล่าอีก
มันแปง
ก็มึงว่าแปงกำเดียวบ่ได้กา
มันบ่สะใจ๋ 350 ก่อนเน่อแม่ มันบ่ใจ้ถูกๆ แปงอะจิ๊นควายก่อน ฟั่งกิ๋นเต๊อะ รอมันถูกเจ้าจะซื้อมาหื้อเน่อ สาม อ เอา
อะหยังสาม อ
เหมือนตุ๊ศักดิ์แม่ริมมันว่าสาม อ อดเอาอี่
ใผใค่ได้สาม อ อดเอาอี่ ไปตี้วัดเน่อ จะเอาหื้อสติกเกอร์ติดรถ อี่แม่ ดังแถวอเมริกาปู้น จะบอกหื้อฟัง ลูกศิษย์เฮาไปติดตี้อเมริกาปู้นเนี่ย ติดรถมัน ปี้น้อง หมู่เฮาหมู่ต้านตังหลายนะ สาม อ อดเอาอี่ อี่แม่ก็บ่ได้กิ๋น ก็ลูกบ่ซื้อหื้อ ก็แล้วไปเหีย บุญอี่แม่บ่มี ดันมาต๋ายหน้าเห็ดถอบอะ โอ้ย ลูกเสียใจ๋ เปิ้นจะลากศพแม่มันออกบ้านนะ ล่นไปตี้ร่องบ่
แม่ แม่ ได้ยินก่อ
วะ แม่มันก็ว่า มึงหยัง อี่แม่เขายังนิมนต์เฮาอยู่นะ เฮาก็บ่เข้าใจ๋ เนี่ย วันนั้นมีน้อยคนนึ่งตี้ไปแหมตี้นึ่ง เขาแล้วบอกว่าเอาเปิ้นนะ อี่แม่ มันถ่ายทอดสด โทรมาหาเฮา
ฮัลโหล ตุ๊ลุงกาเจ้า
เออ เนี่ยหยัง
อันตุ๊ลุงขอถามอะ รายก๋านนิมนต์น่ะ
มันเป๋นใหญ่
เดือนนี้ว่างวันใด
แล้วมึงจะเยียะหยังเหรอ
นิมนต์มาเตศน์
เอา มึงจะมีงานหยังมึงก็บอกแหละ
เอาตุ๊ลุงว่างว่า
ก็มึงจัดงานอะหยังเหรอ
ศพอี่แม่
วะ เอา แล้วแม่มึงต๋ายเมื่อใด
อี่แม่บ่ต๋ายเตื้อ
เอา อี่นี่ แม่มึงบ่ต๋าย มึงมานิมนต์ตุ๊ลุง แสดงว่าอี่นี้แจ้งแม่ตั๋วเก่า
บ่แจ้ง อี่แม่สั่งเจ้าไว้ว่า ถ้าบุญกูมีต๋าย หมดลมหายใจ๋เมื่อใด กูขอเอาตุ๊เจ้ามาเล่นเตียนแจ๊นี่มาเตศน์หื้อกูกำ กูชอบมัน
แล้วเฮาก็ย้อน อี่น้อยเปาะเปาะเปาะ ถ้าบุญแม่มึงบ่มีต๋าย มึงก็โทรมาอู้ได้ก่อ
บ่เอา เจ้ากั๋วอี่แม่ผิดหวัง ฮักแม่
ได้ใหญ่
ตุ๊ลุงว่างวันใดบอกเลย
เนี่ยหยังอ่ะ
เจ้าจะเอาสายหูดังอี่แม่ออก
เป๋นว่าแม่มันซุกสายอยู่อีก เออ เป๋นอย่างอี้ก็มี เฮาก็เลย อี่น้อย ก่อนมึงจะเอาสายหูดังแม่มึงออกนะ มึงบอกหื้อแม่มึงตวย
บอกว่าใหญ่
ว่าตุ๊บ่ชอบแม่มึงอีก
ตุ๊ลุงไปอู้อย่างนี้ อี่แม่ชอบตุ๊อะ
กูกั๋วแม่มึงจวนกูไปตวย <laughs> อี่แม่บ่แล้วบ่หาย หมู่เฮาหมู่ต้านตังหลายเนี่ย แม่มันต๋าย เปิ้นจะเอาศพออกบ้าน ล่นไปตี้ร่อง
แม่ เรื่องเห็ดถอบนะ เจ้าบ่ลืมเต๊อะเน่อ บ่ใจ้บ่ใค่หื้อกิ๋น แม่ก็ฮู้ว่าเจ้าตุ๊กข์เจ้ายากเจ้าลำบากขนาดไหน แต่บ่าเดี่ยวเป๋นหยังแม่ อี่แม่ต๋ายเจ้าได้เงิน 300,000 ป๋าย เจ้าเอาอี่แม่ไปเข้าหั้นในนี่ในนี่ในใน เอาเข้าหูเหมืองผ่าปู้นหน่อย บอกหื้อฟังนะ ตี้เหมืองผ่าได้ 60,000 ป๋าย โฮงยาไปแค่ 120,000
<laughs>
แล้วยูเนียนเนาะ ยูเนียนได้ 80,000
อีแม่ก็บ่จ้างว่าใหญ่
ถ้าแม่อยากเข้า ถ้าอยากเห็นเห็ดถอบแต๊นะ ขอ 3 วัน 7 วันปิ๊กเข้ามาฝันเจ้ากำ
มันก็เผาศพแม่มันแต๊ ได้ 3 วัน 7 วันแม่มันปิ๊กเข้าฝันแต๊ สะดุ้งตื่นมาตี 5 ฮ้องลูกมัน ลูก
อีน้อย น้อย ลุกมานี่ก่อน
นี่หยัง
อีแม่ฝันถึงอุ๊ย มึงบ่ฮู้กา
โอ้ อีแม่ฝันว่าใหญ่
ฝันว่าอุ๊ยมาหา
มาเนี่ยใหญ่
ใค่อยากกิ๋นเห็ดถอบต้ม
อีแม่ฮู้ได้ได
อุ๊ยมาซาบตี้หูนี่
ซาบว่าใหญ่
เห็ดถอบ เห็ดถอบ เห็ดถอบดอยหล่อ
อีหลอ
กูจึงจะซื้อ มึงลุกนึ่งข้าวเน่อ ตำน้ำพริกข่า ตำน้ำพริกหนุ่ม นึ่งผัก ไว้หื้อกูกำ กูไปกาด
มันก็สดไปกาด ไปซื้อเห็ดถอบมา 2 ลิตร 700 อะ ล้างๆ ซ่วยๆ ต้มเสร็จแล้วต้มเค็มอะ มันก็ถามลูกมัน
อีน้อยมีไหนปิ่นโต
ตั้งแล้วเหรอ
เรียบร้อยเลยอะ
เรียบร้อย
น้ำพริกข่า น้ำพริกหนุ่ม ผักนึ่งข้าวอุ่น
เรียบร้อย เรียบร้อย
กูไปตางข้าว กูซื้อเห็ดถอบมา 2 ลิตร 700 กูตุ้มต่อสักกำอะ ลำบ่ลำบ่ฮู้ กูบ่ได้จิม เพราะว่าของอี้เป๋นของกิ๋นของตาน
ลูกอดบ่ได้ แล้วอีแม่แบ่งไว้ก่อ
แบ่งไว้ใหญ่ มึงบ่ฮู้จักพระคุณของพ่อของแม่ พ่อแม่ต้องมาก่อน
อีหล่ะ ลูกก็บ่ได้ แม่ สมัยเมื่ออุ๊ยเป๋นคน อุ๊ยใค่อยากไหมไต แม่ยังบ่หื้อ
ก็นั้นกูมีตังค์ มึงก็ฮู้อยู่ลูก
เอ้า แล้วตี้อี่ป้อใค่อยาก อี่แม่ยังซื้อ
อันนั้นมันป้อมึง มันคนละอย่าง ของอี้มึงบ่ฮู้ มันหน้าหนาวตวย
อีหล่ะ
กูไปละ
ก็ติ้วเห็ดถอบลงไปว่าจิ้มก่อน ติ้วปิ่นโตไปตวย ไปก๋ายบ้านเปื้อนมัน เปื้อนมันจ้าถามมา
ป้าตาหาข้าว
วะ ตี้ไหน
แม่แต ซื้อเห็ดถอบมา 2 ลิตร 700 ขาวเจ้าฟ้อ ผ่าหม้อน้ำจืดนี่ลำบ่ลำบ่ฮู้ บ่จิม ไปตานหื้ออุ๊ย แม่ใค่อยาก ในปิ่นโตน้ำพริกข่า น้ำพริกหนุ่ม ผักนึ่งข้าวอุ่น
ก็ไปถึงไปเล่าหื้อตุ๊เจ้าฟัง ตุ๊เจ้าเปิ้นก็บ่จ้างว่าใหญ่ เออ ก็ธรรมดากั๋นเนาะ อี่ปี้ ปกติกับป้อแม่เปิ้นก็กิ๋นกับลูกกับเต้าอย่างกั๋น
เจ้ากิ๋นแดง ตุ๊เจ้าสมัยเมื่อเป๋นคนเปิ้นก็อยากขนาดเจ้าบ่ได้ซื้อเปิ้นกิ๋น เจ้ามีตังค์ตุ๊ แต่บ่าเดี่ยวเนี้ย อี่แม่ต๋ายเจ้าได้เงิน 300,000 ป๋าย เจ้าว่าเจ้าตานได้อยู่บอก 700 นี่นะ มันบ่ยากหรอก มันบ่ใจ้เท่าไหร่
อีโล
แล้วซื้อมา 2 ลิตร 700 ฝา ผ่าขาวเจ้าเฟาะ หม้อน้ำจืมนี่ตุ๊ ลำบ่ลำหมูเจ้าบ่จิม ส่วนในปิ่นโตนี่นะ น้ำพริกข่า น้ำพริกหนุ่ม ผักนึ่งข้าวอุ่น อี่แม่มัก ขอตุ๊ปั๋นปอนกับเต๊อะ
ตุ๊เจ้าก็ปั๋นปอนน่ะ ก็ปั๋นปอนจบ
โอ้โห โล่งอกโล่งใจ๋ตุ๊
นี่หยังอะ
อี่แม่ได้กิ๋นแล้วเนาะ
ได้กิ๋นเตื้อ
โอ้ เป๋นหยังได้กิ๋นเนาะ
ตะกี้ปั๋นปอนอยู่
แล้วไปได้กิ๋นเมื่อใดอะ
ลอยปี้ปิ๊กของกะ
อ๋อ แล้วเจ้าปิ๊กแล้วได้กิ๋นกะ มันบ่ใจ้นะตุ๊ 2 ลิตร 700 ขาวเจ้าฟ้อมันออกใหม่นะตุ๊ คนไทยต๊อกๆ แต๊กๆ เนี่ย น้ำพริกข่า น้ำพริกหนุ่ม ผักนึ่งข้าวอุ่นนี่นะตุ๊ อี่แม่ชอบนะตุ๊ ไปลืมแต๊น่ะในปิ่นโตนี่นะ
มันก็บ่ไป
700
ตุ๊เจ้าก็ได้ เณร เอาหม้อมาเปลี่ยนหื้ออี่ปี้กำลอ พร้อมกับปิ่นโต
อ๋อ ตุ๊เจ้าบ่ต้องเปลี่ยนนะ เจ้าจะตานจ๋มเนอะ วันนี้ตั้งใจ๋ตานจ๋ม แล้วตุ๊ลุงไปลืมเต๊อะเนอะ น้ำพริกข่า น้ำพริกหนุ่ม ผักนึ่งข้าวอุ่นนี่นะ เจ้าตานจ๋มเนอะ อันส่วนเห็ดถอบเจ้าขอปู๋จาคืนตุ๊
อีว่าเอา บ่ได้หักเลือดนะกู จกสตางค์วางโต๊ะหื้อตุ๊สาว ยกหม้อเห็ดถอบลงโฮงว่ะ ตุ๊เจ้าก็บ่จ้างใหญ่ ก๋ำถ้วยล่นตวยก้นนะ กูขอก๊อดหื้อกูหน่อย ตุ๊เจ้าสีแงมบุ <laughs> กูขอก๊อดหื้อกูหน่อยเนาะ
ตุ๊เอาไปใหญ่
กิ๋นกับแม่มึง
ใผว่าสักเตื้อเป๋นตุ๊เจ้ากิ๋นกับแม่ อันแม่ญิง
เออ เอามาก่อน เดี๋ยวกูตกลงกับคนเดียว เนี่ย อันได้กิ๋นแต๊หรอก คนเฮาหื้อป้อหื้อแม่ หื้อต๋อนเป๋นคนหื้อนักๆ อันจวนป้อจวนแม่ไปทำบุญสุนทาน ไปตี้ไหนก็ไปเต๊อะ สร้างศาสนาพุทธเจ้า มนุษย์คนเฮามีหยัง กิ๋นข้าวแล้วขี้ ทำความดีกั๋นหรือยัง กิ๋นแล้วบ่ขี้ไปไหน เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ มนุษย์คนเฮามีเอี้ย บ้านเฮาถึงบอกว่าอู้กับป้อกับแม่ บ่ใจ้ว่าข้าข้าขาขาอย่างปะล้ำเหลือ ถ้ามีในนี่ขอโทษเน่อ บางคนนี่ป้อแม่เลี้ยงมาหิมต๋าย ปากห่อผ่อหน้าป้อแม่ก็มี บางคนว่าไหว้บ่าสา ปี้น้องลืมป้อลืมแม่ตั๋วเก่า ผู้บังเกิดเกล้าอะ เฮาได้เกิดมาย้อนปู่นั้นย่านั้น เฮาได้เกิดมาขี้เหล้าขี้ลักขี้จกคนนั้นน่ะ ปี้น้อง เฮาจะก๋าน สมมุติเมาเหล้านอนไปเลย อย่างใดก็จ้าง ตราบใดเปิ้นยังมี เฮาเอา เปิ้นยังมีลูกอะ อันนั้นคือพระเจ้า แต่เฮาลืมเลี้ยงเปิ้นนี่ เฮาลืมผ่อเปิ้น ไปรอกับสมาชิกศพอะ แม่นบ่ อันมนุษย์ผ่อเปิ้นเหีย อู้เปิ้นดีๆ ป้อกิ๋นข้าวละกา แม่กิ๋นข้าวละกา แม่ไปไหนมา ป้อไปไหนมา เนี่ย แม่จะไปไหนก็ลูกจะไปส่ง เอากำอย่างอี้เป๋นมงคลชีวิต เปิ้นก็บ่ใจ้ไปตึงวัน แต่นี่บ่ใจ้รู้ น้อยๆ อี่แม่ขอไปส่งนี่นะ
ก็ยังบ่เตียวไป ลูกนี่ไปนี่ อะหยังก็เจ้า อะหยังก็เจ้า ลูกมันจะมีแค่เจ้าคนเดียวนะ อย่าบอกหื้อฮู้
อี่แม่ยังย้อนฮู้อี้ กูนอนอวบ เห็นว่ากูมารอะไรอีกอะ เนาะ แล้วบางทีเปื้อนฝูงอะ บ่จ้าหาขอ
ก็เดี๋ยวเปิ้นจะไปฮับ ฮัลโหล เตรียมเนื้อเตรียมตั๋ว
มันกึ๊ด บางคนบ่หื้อตังค์ป้อแม่ยังหล่นมายืมอะ
แม่ แม่ยืมตังค์ 200
เอาไหนมาหื้อมึง
ก็ไปฮับมาตะกี้ดูเบี้ยยังชีพอะ
แม่ก็จะไว้เดือนแล้วมึงก็เอากูไป 200
อันนั้นมันเดือนแล้ว นี่มันเดือนนี้ เอามาก่อน
แล้วมันได้ไม่ใช่
ใช่กะม่ำ
ดู ก็ 200 มึงยังหื้อไหนมากะม่ำ เนาะ เนี่ย ป้อแม่สูงสุดอะ อันคนเฮามนุษย์เฮามีหยัง กิ๋นข้าวแล้วขี้ ทำความดีกั๋นหรือยัง หมู่เฮาเลยสกปรก อย่าไปหื้อจิตใจ๋สกปรก อี่แม่ ตุ๊ลุงถึงบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนนะ บ่ได้นัก สามอย่างเนี้ย ละชั่วประพฤติดี ทำจิตใจ๋หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง ศีลพุทธเจ้าห้าข้อ ปาอะกามุสุ ปาณา ทินนา กาเม มุสา สุรา แต่เนี้ยมีอย่างสักอย่าง อันระงับอารมณ์ของตัวเองด้วยปิยวาจา ปิยวาจาคือศีลข้อ 4 พี่น้องทั้งหลาย ศีลพระพุทธเจ้าห้าข้อ แต่เนี้ยนะ ตี้อยู่เฮากั๋นตึงวันตึงวันเนี่ย คนมีศีลเหมือนหินแช่น้ำ คนมีศีลเหมือนหินตากแดด อันคนเฮาอย่างกระจ่าง ต๋าใจ๊ก็ผ่อมีสองแก่น หูดังใจ๊ก็ดมมีสองหู หูใจ๊ก็ฟังมีสองหู ปากเฮากิ๋นอู้เล่าขวัญมีปากเดียว ก็ขนาดปากเดียวมันยังว่าปากนักอ่ะ ถ้ามีหลายปากมันมีอยู่ เฮาผิดหัวกั๋นตึงวัน ย้อนอันนี้กั๋นเนี้ย ผ่อเพ่ อันเนี้ยเน็ต เล่าขวัญกั๋น มาว่า อันปากปากเดียวกิ๋นพริก กิ๋นเกลือ กิ๋นเผ็ด กิ๋นเค็ม กิ๋นส้ม กิ๋นหวาน หมูหมากาไก่ งัวเป๋นตั๋ว ควายตั๋วเพ ไหลเข้านี่หมดอันเนี้ย ผ่อเพ่ กิ๋นข้าวแล้วขี้ ทำความดีกั๋นหรือยัง กิ๋นแล้วบ่ขี้ไปไหน หมูหมากาไก่งัวควายจ๊างม้าต๋ายเพราะขี้ มันยังกิ๋นได้ ยังใจ๊ได้ ขี้งัวขี้ควายใส่บ่าฟัก บ่าแฟง บ่าแตง บ่าถั่ว ลิ้นจี่ ลำไย บ่าม่วง บ่าผาง ได้หมด คนเฮาเอามาอะหยัง มีทางอะ หน้าจ้าตั้งแต่หัวเถิงตี๋น เกสา โลมา นขา ทันตา ตะโจ ขี้มีในคนเฮา ปื๊นเส้นผมมีขี้อยู่สองอย่าง ฮ้องว่าขี้ฮังแก ขี้ไคหัว สองขี้ ต่ำลงมาในต๋านี่เขาฮ้องขี้ต๋า ขี้ต๋านี่น้อยเดียว บ่ต้องเจื้อตุ๊ ลองนั่งกิ๋นข้าวตวยกั๋นแล้วแป๋งขี้ต๋าอูดเต๊อะ ผ่อบางทียังปูอ่องอะ ในต๋าของขี้ต๋า แล้วต๋าปูต๋าป๋าเขายังจะไปซื้อปลาทูเค็มมาทอด ปลาทูเค็มมาทอด ปลาทูเค็งมาทอด มันก็ขี้ต๋าเต็มอะ ยังเอากำข้าวตั้งบนอยู่อะ หัวปลาทูครบหมดแล้ว หัวคนใผครบ ในต๋าขี้ต๋า ในฮูดังฮ้องขี้หยัง ขี้มูก ในคอฮ้องขี้หยัง ขี้เต้อ ขี้มูกกับขี้เต้อเนี่ยมาตวยกั๋นตั้งแต่เกิดจ๋นต๋าย เปิ้นไอขะโหลกขะโหลกคักทุยจ้าเปิ้น ตั๋วไอขะโหลกลื่นบึก อันไหนมันน่าจ้าออก อี่แม่ลองกึ๊ดหัวหื้อดี อย่างตุ๊นั่งเนี่ย แต่แก่ตุ๊ไออะ อี่แม่เขาก็หันแล้ว แล้วตุ๊เยียะอะ ว่าเหมือนขี้เต้อน้ำลายออกมา ออกมา ตุ๊ก็ลื่นเหีย หื้อแม่เขาตุ๊ลุงไปลื่นหยัง บ่หื้อตุ๊ลื่นนี่ใหญ่ วัดแม่แตงนี่มันจะมีกระโถนโล มันตุ้ยกับย้อนขี้เต้อนั่นก็ได้ฮะ อย่างคักทุยเอ๊ะ นี่ตุ๊ลุงมาเตศน์ทรายมูลแม่แตงนี่ ตี้เขตทรายมูลนี่นะ อู้ต่อหน้าไฟนี่ อี่แม่นั้นว่านะ ตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้า นี่หยัง อันเรื่องขี้เต้อนี่นะ มันเป๋นไงอะ บ่ดีจ๊ะมันเน่อ อี่หว่า นี่หยังอะ มันลำเวลาอมเมี่ยง อี่หว่า แต๊ก่าอี่แม่ มันเป๋นไง ก็เฮาเคี้ยวเมี่ยงไปได้ซ้ำก่อน ไอขะโหลกนะ เคี้ยวต่อมันสุด มันจะเกิดอี่หว่า เออ เนี่ย บอกว่าไปเลย แม่นั้นว่า เอาได้ว่าไอ้แม่